ครับก็สวัสดีครับพี่ๆนะที่เข้ามารับชมแล้วก็ ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ ออกมาเทสเหยื่อเช่นเคยนะครับ ก็มาถึงหมายแล้วครับวันนี้ก็จะพาเข้าหมายเป็น บ่อทรายเก่านะครับ ก็มาอาศัยตีจุดที่น้ำมันเอ่อท่วมช่วง ฝนตก นะครับ มาติดตามลุ้นนะครับว่าวันนี้จะมีแต้มให้ได้ชมกันหรือเปล่าครับ เดี๋ยวดู หน้านี้ดูครับ ว่าจะมีตัวเปล่า เงียบครับ เอาดูแล้ว เอาดูแล้วครับ กัดได้โหดมากเลยตัวนี้ ใสสวยเลยครับ สักครู่ครับผม ครับ ใส่ ดันโลครับผม กัดได้โหดมากเลยตัวนี้ อ้วนเลยครับ ก็ ตีไป เป็นเวิ้งนะครับ ก็ 2-3 ไม้ครับ ลากออกมาตีขึ้นชายหญ้าแล้วก็เคาะลงมา ซัดตูม รู้เรื่องครับกบส่ายสีเขียว ไซโล มีตัวโดนแน่นอนครับ กัดไม่โดนครับ โอ้โดนแล้วครับ โดนจนได้เลย ใสสวยเลยครับ สักครู่ครับผม ครับ โอ้
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ไซส์
มันยอดมาก
อ้วนเลยครับตัวนี้ไซส์สวยเลยครับ ก็ตามกัดอยู่2ที3ทีครับดานน้ำใส่ ก็เลยต้องตีตื้อๆดู ได้ผลครับ กบส่ายทำงานอีกแล้วสีเขียว 3.5 เซน <coughs> สภาพหมายก็จะเป็น เวิ้งนะครับ ชายป่าตีขึ้นชายป่าแล้วก็ลากคอออกมา มีตัวโดนแน่นอนครับ โดนแล้วครับ เห็นขยับน้ำอยู่ครั้งหนึ่ง อดใจไม่ไหวครับ กัดจนได้ ใช้ปลาเค็มครับ สักครู่ครับผม ครับผม ปลาเค็มอ้วน เห็นขยับน้ำอยู่ทีหนึ่งก็เลยลองตีตื้อๆดูจุดเดิมได้เรื่องจนได้ครับ เสร็จกบส่ายครับ อ้วนๆใส่ปลาเค็ม สุดยอดมากครับ โอ้โดนแล้วครับ อุ้ย สวย ใสสวยเลยครับ ยกเลย สักครู่ครับ ครับ ไซส์ปลาเค็มอ้วนๆ ตีไปไม่กี่ไม้เองครับ รู้เรื่องเลยครับ กัดกบส่ายครับ 3.5 เซนสีเขียว หมายข้างทางครับ มีตัวโดนแน่นอนครับผม